สวัสดีครับนาบนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนาบนค่ะ
สวัสดีค่ะนาบน ค่ะ มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับนาบนเนาะ
งวดก่อนเนี่ยมาเอาคลิปเพิ่นแม่นบ่
มาค่ะ
เลขเพิ่นเข้าบ่
เข้าค่ะเข้าบ้านเลขที่เพิ่น
อืม เข้าบ้านเลขที่
เพราะว่ามี FC นี่ว่าบ้านเลขที่น่ะบนนี่100 FC ว่า1กับ7นี่ตัวเดียวกันเต็มเต็มเลยว่าซั่นพ่อเทือง
โอ้สามตัวนี่นี่เนาะ
สามตัวแตกค่ะ
โอ้ยแตกสามตัวได้
ค่ะ
มันแมนอยู่หลายคนเขาเจ้าสิมักเว้า แต่ว่าบางคนก็ว่า มันมีแต่หกกับเก้าแต่ว่าบางคนว่าหนึ่งกับเจ็ดก็แมนเป็นตัวเดียวกัน
ค่ะ แม่นค่ะ
โอ้บ้านเลขที่หนึ่งร้อย
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ขันกลับหูอันเลขหนึ่งเป็นเลขเจ็ดกับเจ็ดศูนย์ศูนย์สามตัวแตกบุ้มครับผมโอ้ยท่านผู้ชมเนาะอ่ะครับผมอันนั้นคือผ่านไปแล้วบัดนี้พอเที่ยงมาติดตามเป็นคลิปแรกพอเที่ยงก็เลยบอกค่อยหูจักเรื่องเล่าวได้ให้น้องให้นุ่งเพิ่นเปิด
อืม เอาไหมเอาไหม อืม
เอาไม่เนาะนะบนเนาะ
อืมมันพลาดเกิดคือกันล่ะ
เอาครับผม ฝันว่าจังไหนบัดนี้เอาไม่นี่สิเอาฝันว่าแนวใด
ฝันว่าลงไปยามเบ็ดเนาะใส่เบ็ดไว้ใส่เบ็ดเอียนไว้แต่ว่าถือกบ
ใส่เบ็ดเอียน
อืมยัดเข้าไปในหูบักเลิกแต่ว่าจะได้จังไปถือกบ
อืม
ถือกบดึงขึ้นมาบัดเอียนมันน้ำก้นขึ้นมาบัด
เอา
อันที่คาบขากบก็บ่คาบ อันต่อกันขึ้นมาเอ้าเบ็ดหลังเดียวก็สิถือสองสองอย่างว่าว่า
เบ็ดหลังเดียว
เบ็ดหลังเดียว แต่ว่ากบขึ้นมาก่อน
อื ม ได้กบมาก่อน
เดี๋ยวกบขึ้นมาก่อนบานก็เอียนก็ขึ้นมานำกบก็เอาขึ้นมาไว้ทั้งโคกทั้งสองมานั่งมึงมันข้างเชียงเพิ่นชิมกันกบกับเอียน
โอ้เพิ่นเว้า
อืมเพิ่นชิมกัน
อืม
เพิ่นว่าหยังน้อยว่าอันมึงอย่ากินเบ็ดเขาเลิกเด้อเพิ่นว่า อันมันมันสิเอ็นเก็บท้องเพิ่นว่าเงือด
อันตัวใดละเว้าตัวใดว่า
พึด อัน อันเอียนผู้ถามกบ
โอ้เอียนน่ะเพิ่นบอกกบ
อืมอย่ากินเลิกเด้อมันสิเก็บท้องนะ
อืม
ก็เลยอันห้วยมันบ่แม่นดอกอันเอียนนั้นสิเว้าเป็นบ่ก็
อืม
บ่มันจะได้อีกบาดอืมไปฟังอีกเกี่ยงไปฟังบาดนี้หลอกกินแต่เงียเพิ่นเพิ่นว่าเอียน
ฟังอีก
รอกินที่นี่
เงียหลอกกินแต่เงีย้
โอ ยนี่คักแต่เนาะเอียนตัว
อืม
ค่ะ
นี้
อืมมันก็ห้วยบ่แม่นดอกแนวที่ว่าก็ทิ่มคันเบ็ดกบออกไปกบกับเอียนเพิ่นก็พากันไปหากันมันเพิ่นว่า ดีแล้ว เราบ่เอานะเราใจบุญเพิ่นว่า
อืม
บาดนี้ทางหมอเอียนโอ้ยเฮาสิแหงเฮาสิลงน้ำก่อนเพิ่นว่าเพิ่นก็ลงไปฮอดอั่นเอาหัวก็ลงไปตัวยังเทิงโคกเพิ่นเงยหน้าขึ้นมาอย่าลืมเก่าเด้อเพิ่นว่า
โอ
โอ้้
อย่าลืม
เพิ่นบอกนะบนนั่นบ่ครับผม
อืม งวกกันเพิ่นงวกหน้าขึ้นมาเพิ่นสิลงน้ำน่ะอย่าลืมเก่าเด้อเพิ่นว่า
อย่าลืมเก้า
เออแหงถอยมาคือจังอีกกกกกุงนี่ล่ะโอ้ยพี่หลอกหลอกแท้แน่นี่ว่า
อืม
อันถ้าหมอกบก็เต้นลงไปน้ำก้นหมอกบต้นปุ้มไปเห็นสะพายจอดจอดขึ้นหันหน้ามาหนึ่งเพิ่นว่าหนึ่งเพิ่นว่ากบเลย
กบเพิ่นว่าหนึ่ง
อืมกบเพิ่นว่าหนึ่ง
อื
บาดก็
ม
มุดปั๊บไปมิดซีรีเฮ็ดแต่ไฟจอดจอดทั้งสอง
อืม
โอ้ยตายตายพี่หลอกหลอกพี่หลอกหลอกว่ะ
ย้านบ่บัดนี้
คิดย้านแหล้ว มันจะได้จังกบก็เว้าเป็นเอียนก็เว้าเป็น
กบก็บ่เป็นเอียนก็บ่เป็น
อืม อืม แต่ว่าเว้าบ่แรงดอกเว้าคือคนซีมกัน
อืม
แต่พอได้ยิน
เอียงหูฟัง
อืมเงี่ยหูฟังเอา โอ้ย ตายพี่หลอกหลอกกูเองงานนี่ว่ะ
ทั้งที่อยู่ในความฝันก็ยังว่าเป็นผีหลอกอยู่
อืมอยู่ในความฝันนั่นล่ะว่าพี่หลอกก็ถอยไปบัดนี้คือจั่งบ่ยามเอาฮอดเบ็ดนี่ล่ะบัดนี้
ย้าน
อ้าว
คิดมันตื้นๆนะมันจั่งใดมันจั่งเว้าเป็นทึกสองว่ะ
อืม
บัดแนมขึ้นมาเรือนอ้าวเรือนกูคือบ่เห็นว่ะ
อ้าว
บัดงวกลงไปทางพู้นบัดนี้แนมคือจั่งเรือนย้ายเรือนออกไปทางอั่นย้ายออกไปหม้องใหม่ฮ้วยว่ะ
มันไปอยู่ทางทุ่งนาจังซี่บ่ครับผม
อืมอืมมันบ่มาปองเก่า
อืม บ่มาฟ้องเก่า
อืม
หมายความว่าจั่งใดครับน้าบน
เรือนมันบ่อยู่หม้องเก่าอะนะ
อ๋อ เลขมันสิบ่แม่นเลขตัวเก่า
มันสิบ่แม่นได้ตัวเก่าติ
ครับ มันสิเป็นคือเพิ่นบอกนี่บ่ครับผม
สงสัยอยู่ มันบ่เคยฝันแนวนี้จักเทื่อ
กบเอียนลงไปก่อนเนาะเอียนลงรูก่อน
เออเพิ่นว่า อันลงน้ำ
ลง โอ้ลงน้ำบ่ได้ลงรู
เพิ่นบอกอืม อืมเพิ่นซิมกันเพิ่นว่าเราสิลงก่อนเด้อเราย้านตัวแห้งเพิ่นว่าเอียน
อืม
เพิ่นก็เลื่อยเลื่อยลงไปฮอดน้ำหัวเพิ่นก็สิได้ครึ่งตัวเพิ่นก็เงยหัวขึ้นเก้าเพิ่นว่าเอียน
เก้า
อืมเก้าเพิ่นว่า
ปัญหากบเต้นน้ำก้นนั่นเด้บัดนี้
ว่านกบเต้นปุ้มไปเห็นแต่ไฟจอดๆโผล่หัวขึ้นมาหันหน้ามาปั๊บหนึ่งเพิ่นว่าปุ๊บลงไปมีดซีดีไฟจอดๆเลยว่ะ
ค่ะ
โอ้
แต่ว่าคันเว้าว่าความแปลก็แม่นอยู่เดะ
ค่ะ
อืม
เพอกบขึ้นมาก่อนกบก็เก้าแม่นอีหลีเอียนนี่มันก็ตัวหนึ่งเนาะ
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะ
มันสิเปลี่ยนเป็นน้ำคือกบบ่ได้มันก็สิเป็นคิดว่าเป็นเลขหนึ่งอย่างเดียว
หนึ่ง
อ๋อ
ถ้าแม่นนั่นก็แม่น491ไป
สี่เก้าหนึ่ง
สี่มาแต่ไสครับลุงตนบน
เอียน เอียนนี่
เอียนนี่บางคนเอิ้นเป็นสี่บ่ครับ
ค่ะเท่าที่มาตามความฝันของนบนนี่เอียนสี่
สี่ สี่
อืม
ค่ะ
ถ้าไผมักสามตัวน่ะบนเอาสี่เก้าหนึ่งใส่ให้แม่นบ่เอาสี่ใส่ให้เป็นสี่เก้าหนึ่ง
อืม 491
ถ้าบ่มักสามตัวก็ตัดเลนเอาเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่ล่ะแม่นบ่
เออ เท่านี้ล่ะ
เพราะว่าเพิ่นบอกซะมันเนาะนะบนอ๋อครับ
อืม แต่สามตัวนี่มาแท้สองตัวจักสิสับกันถูกบ่
ค่ะ
อ๋อภายในสามตัวนี่
อืม
สี่เก้าหนึ่งนี่มาคักๆสองตัว
แต่ว่าเก้ามาก่อนล่ะ
อืมเพราะมันขึ้นมาก่อน
อืมเอียนนำกด
อืมเอียนน้ำกลนสี่เก้าหนึ่งหรือว่าหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแล้วก็สี่เก้าเก้าสี่ครับผมบ่หลายเด้ครับผมท่านผู้ชม
เออนี่ล่ะม่วนนี่ล่ะมันสิหมุนถูกบ่เท่านั้นล่ะ
ไม่เขาก็ตัดเอาสู่คุ้มมาเนาะรัดไว้เดี๋ยวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
รัดข้อห้อไม่รอดแล้วเลขสามตัวชุดเดียวหนึ่งกับสี่เก้าเก้าสี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็เน้นๆคือเก้าหนึ่งที่เพราะว่ากบขึ้นมาก่อน
กบขึ้นมาก่อน
ครับเอียนขึ้นมาน้ำกลน
เอียนมานำก้นน่ะ
อ้าวใครชื่นชอบก็ลองเบิ่งแต่ว่าหน้าบนคิดว่าเป็นผีหลอกแม่นบ่
ว่ามันผีนั่นแหล้ว
อื เพราะว่าบ่เคยได้ยินเด้เนาะกบกบเอียนสิมาเว้ากันจังซี่เนาะ
อือนั่งคุยกันอยู่ อือ คุยกันว่าเป็นเสี่ยว แปลก
เออ
แต่แต่เคยเห็นควายเว้าเป็นก็ อั่น เว้าอยู่ แต่ว่ามันหั้นเว้าตัวเดียว
อืม อันนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่น
เว้าคุยกันคือเราคุยกันจั่งซี้ล่ะ
ทั้งที่บ่แม่นว่าถือเบ็ดทั้งสองตัวได้ถือแต่กบแม่นบ่
อือ ถือแต่กบ
วันนั้นเอียนเพิ่นก็ขึ้นมานำก้น
เอียนเข้ามานำกด
อือขึ้นมาเว้านำกันครับผมอ่าใครมาก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชมเนาะก็ตัวเลขก็จะเป็นขึ้นหน้าบนเพิ่นบอกแม่นบ่ครับ
เออพิจารณาเบิ่ง อืม
419 หรือว่า491 491ได้เนาะ
อืม ที่เก่า
เพราะว่ากบขึ้นมาก่อน
กบขึ้นมาก่อน
491ไผบ่มักสามตัวก็ตัดเอา เอาให้นะบนเพิ่นแคปอัน อันยกให้ FC เพิ่นได้แคปหน้าจอไว้เบิ่งแหน่
มาสรุปตัวเลขของนาบนเนาะค่ะ ตัวเลขของนาบนสี่เก้าหนึ่งค่ะสี่เก้าหนึ่งนาบนเพิ่นฝันค่ะ ฝัน ว่ากบเว้าได้เนาะค่ะ เอียนเว้าได้ค่ะ หรือว่าปลาไหลเนาะค่ะ เพิ่นลงน้ำค่ะ เพิ่นย่านโตเพิ่นแหงลงน้ำเพิ่นงวกหน้าขึ้นมาหานาบนเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าเก้าค่ะ กบลงไป เป็นหนามาทางนาบนอีกค่ะนาบนเพิ่นบอกนาบนว่าหนึ่งค่ะ กบบอกว่าหนึ่งเอียนบอกว่าเก่าเนาะค่ะนาบนเพิ่นเอาสี่เข่าค่ะ เพราะว่าเพิ่นตีเอียนเป็นสี่เนาะค่ะสี่เก้าหนึ่งค่ะ วันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกแปดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป่าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป่าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่โศกโศกหมานหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของนาบุญเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ